ชื่ออักษรย่อ
ท้ายอักษรย่อ
อักษรอักษรย่อได้
ลงท้ายด้วยงองู
ว้าย
อุ้ยลงท้ายด้วยงอ
ใครอ่ะ
นักร้องผู้ชายเหรอ กองห้วยไร่
กล้อง
ไม่
มันมันมันลงมันลงมันลงท้ายรอรอเรือเนี่ยห้วยไร่
ไม่หรอก
อันนั้น
อ๋อคือคือชื่อเต็มเขาลงท้ายงองูเหรอ
ชื่อเต็มงองลงท้ายงองู
อ๋อตีชัยนรงค์
<laughs> ไม่ใช่
น้องงง น้องงงไหมทุกคน
ลงท้ายด้วยงองู
งองู
ลงท้ายด้วยงองู
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเขาเบื่อแล้วคนเนี้ย
แล้วเขาไม่ไปอีกแล้ว
เอ้า ฉันไปแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่หรอกเขาไปอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีเดี๋ยวเขา
มีใครไปแล้วร้องไห้เหมือนเบสไหมคะ
เออ
อ่า
มีใครไปแล้วเล่นดราม่าได้เหมือนเบสคำสิงไหมคะ
เออ
เออ อันนี้ก็ต้องชื่นชมเขา
ฉันท้าเลย
นักร้องหญิงหรือร้องชาย
เธอให้เขาเธอเธอให้เขาเล่น
ผมยาว ผม
ผู้หญิงเหรอ
ผมยาวเป็นก้อนๆก้อนๆอยู่บนหัว
อ่ะ
ใครวะ
ดำดง
เฮ้ย
ให้ไปลุ้นกันเอา
ไปลุ้นเอาไปลุ้นเอา
เอ อ
ดำดงอ้า
ไม่พูดยังไม่พูดเดี๋ยวให้เขาไปลุ้นหน้าเพจแล้วก็เฟซบุ๊กผู้ใหญ่นะครับอ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปตามกัน
ไปเจอที่ตอตอของพี่เบส
ได้เลยครับผมเจอกันครับอ๋อนี่ไงเบสครับอุ้ยผู้ติดตามหกล้านเลยน
โอเคค่ะ ใช
อ่
ะ
่ ผู้ใหญ่เท่าไหร่
า
เธอแล้วเธอบอกว่าคนไม่ดังก็นั่งรอเธอ
สองหมื่น
เออ
ดูด้วยค่ะ
เออ เออ เออ
อ่าเดี๋ยวผู้ติดตามเขา
ใครต้องรอใคร
หลักฐานชัดเจน
ร้องไห้ ร้องไห้แป๊บนึง
หนูนั่งรอเขาแต่งหน้านานมากเขาบอกว่าเธอไม่ดังก็นั่งรอเขาบอกดูอย่างนี้อ่ะ
ไลเออ ไลโตเกียว
เพื่อ
ดู
อี พี เท่าไหร่นะ
อี พี สิบสองแล้ว
อีพี สิบสอง
ใช่เดี๋ยวเจอกับศิลปินรับเชิญ
อาทิตย์หนึ่งจัดกี่ไลฟ์สี่
เดือนละสี่สิ
เดือนละดอ
เขาเดากันได้ถูกแล้วเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูไลฟ์สดแล้วก็รอดูภาพ
มีเมลีไหมมีมีรับเชิญได้ไหม
มี
สั่งแล้วค่ะกดสาม
เพราะรถเมลีไงเมลีจะเป็นเมลีเป็นไหมล่ะ
อ่ะหนึ่งหนึ่งนาทีสุดท้ายตอนนี้กดเพราะว่าย้ำย้ำอีกครั้งว่าไม่มีแล้วเฉพาะในไลฟ์สดนี้
ค่ะแม่ ค่ะ
นะครับกดกตหนึ่งหรือกตสาม
ทุกคน
ดังนั้นไม่ต้องพิมพ์ว่าสั่งแล้วหรือขอลิงก์นะครับแค่กดเดี๋ยวจะมีระบบดูดคุณไปเองนะ
เห็นไหม
ค่ะ
ครับแล้วก็โอนตามจำนวนที่เรามีการสรุปไปลุ้นรับไม่ว่าจะเป็น
หมวดหมู่
ไอโฟนสิบห้า
ฉัน
นะครับสร้อยคอทองคำนะครับแหวนทองและลา
อ๋อฉันทำของขาย
อืม
บูบูที่เราจะแจกให้แบบไม่อั้นนะครับดังนั้นตอนนี้หนึ่งนาทีสุดท้ายกดเลยสำหรับใครที่อยากได้และ
เออ มันเลยขึ้นอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปเจอที่ตอตอของน้องเบสกัน
TikTok อุ้ยพูดได้เหรอไม่ได้เหรอ
ได้ใน
ต่อ
ได้
เฟซในเฟซเขาฟรีสไตล์เขาใจสปอร์ตอยู่แล้ว
ต่ออ๋อ
เออ
พูดไปเถอะ
อ๋อพูดอะไรก็ได้พูด
ไม่มีฟิล
พูดไปเลย
พูดประเด็นอะไรก็ได้เหมือนกัน
ใช่พี่มาร์คพี่มาร์คใจสปอร์ตพูดได้หมด
ได้ เออ เออ
ไม่เหมือนพี่ต่อต่อหรอกพูดยาก
เออ
บ๊ายบาย
โอเคทุกคนรีบไปโอนเงินกันนะ
เร็วๆตอนนี้เลย
โอเค